ใช้สกอมเนี่ยคือโซลาร์เซลล์มันบ่คงที่บ่คงที่พบจะทำให้ปั๊มเสียครับ
อืม
อ๋
อืมอืมอืม
ครับต้องใช้เครื่อง
อ
เอ๊ะผอครับ
เออ
มีน้ำภูเขาไหมที่นู่นอ่ะ
มีครับแต่ช่วงนี้หน้าแล้งนี่บ่มีแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> หน้าแล้ง
ใช้ด้วยเฉพาะหน้าฝน
ครับ
ใช้ได้เฉพาะหน้าฝน
ค่ะ
ก็จะใช้ร่วมกับชาวบ้านเนาะ
อื
อ๋อ
ม
ครับตอนนี้ผอ
ตอนนี้โซลาร์เซลล์พูดถึงอะดึงขึ้นมานี่ใส่เป็
ผอโรงเรียนแม่ออกนะครับมา
น
ในแท้งน้ำครับ
เอาของ กำลังคุยกันเรื่อง
เออไม่ใช่ค่ะที่เก็บไฟอะ
น้ำเรื่องไฟฟ้า
เป็นหม้อแบตเหรอคะ
ทำมาแบบ
เพราะว่า ข้างในนี้ไม่มีไฟฟ้าครับ
อ๋อ ใช้ระบบหม้อเดี๋ยวนี้มันจะ
ใช้โซลาร์เซลล์และเครื่องปั่นไฟ
มีระบบใหม่คือเป็นระบบหม้อแปลงไฟเลยอะค่ะ
ซึ่งก็ลำบากมาก
ครับ
ตัวนั้นอาจจะใช้ระบบไฟฟ้าได้สม่ำเสมออยู่
อืม
เคยเห็นอยู่นะคะ
ครับ
แต่ว่าเราต้องไปศึกษาอีกทีเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันเป็นหม้อแปลงเลยค่ะเป็นหม้อแปลงไฟเลยแล้วมาแล้วมันจะมาไออย่างหมูขั้วบวกบวกลบไออย่างแล้วก็เป็นกระแสไฟได้เลย
อืม อืม
ครับอันนี้ก็คือใช้กระแสแรงของมัน
ที่มีปัญหาเขาวที่แล้วเนาะลวดหมดแล้วเนาะที่งานห้องพักครูน่ะเออห้องอย่างก็หอพัก
ค่ะ
มันจะมีตอนนี้นะครับที่ขาดแคลนเห็นตัวหนึ่งผมจะได้ที่ล้างจานเด็กพอวันเดี๋ยวนี้คือมันบอกมีที่ล้างจานเด็กเวลาฝนตกมันอยู่กันแจ้งเนาะนะครับ
ครูเนาะ
อ๋อค่ะเป็นอาคารคือเหมือนกับทำอยากได้เป็นเพิง
ซึ่ง ครับอยากจะต่อเติม ครับอยากต่อเติมมาฮะ
อืมอืมอืม
อ๋อ
ซึ่ง ร้อนล้างจานครบหน้าฝนเนี่ยมันจะยากหน้านี้ก็
มันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ4-5 หมื่นนะครับ
ประมาณ 4-5 หมื่นใช่ไหม
ครับผมจะต่อเติมแล้วก็เท แล้วก็ต่อระบบประปาให้มันเป็นน้ำล้างจานเนาะ
อืม
อ๋อค่ะ
ซึ่งผมก็มีหูปอยู่นะครับเดี๋ยวผมดูลอง
ค่ะอ๋อเดี๋ยวจะส่ง
ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในนี้ก่อนครับ
มาก็ได้ค่ะ ส่งมาเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะได้
ครับ
เพื่อมี
ค่ะ
ส่งให้พระอาจารย์นิพนธ์ก็ได้พระอาจารย์นิพนธ์จะได้ส่ง messenger ให้
ก็ พี่นายก็ดีลกับ
อืม
เออ
ส่งโดยตรงนี่ก็
ผอเลยก็ได้อ่า
เดียวกับผอเลยก็ได้เนาะ
อันเดี๋ยว
ใช่
ผมจะได้ขอไลน์เนาะ
ครับผมได้ครับ
ค่ะ
เผื่อถ้ามีงบประมาณ
เพราะว่า พูดถึงบุญอันเนี้ยค่ะ บอกบุญไปกำเดียวก็ได้20,000กว่าละอันนี้บอกบุญที่พระธาตุเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
คือถ้าเรามีหลายๆบุญมีหลายๆที่เราก็บอกได้คนละ5 บาท10บาท100
อืมอืม
ใช่
บาท20บาทนี่
แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ
ก็ได้ไปช่วยละอ่อนช่วยอย่างนี้เนาะเพราะว่าขาดแคลนนักอยู่แล้วก็อยู่ลึก
ครับ ครับ ครับ
เนาะ
อืม
อยู่ลึกอยู่ในตัว
อยู่ไปที่ค่อนข้างจะยากครับ
ค่ะ
ครับครับ
<laughs> เดินทาง
<laughs> เดินทางยากหน่อยนะคะ
อืม
ครับแต่ไปถึงแล้วมีความสุขครับ
ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> อืม
ใช่เพราะว่าข้างในมันมีอากาศมันดี
ครับ
ค่ะโอเคเดี๋ยวก็จะเป็นสะพานบุญให้อีกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะลองปรึกษากับแม่ก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ส่งเงินไปอินเดียนะคะเพราะว่าตอนนี้อินเดีย
อืม ครับ
อืม
หนาวมาก
ใช่
อินเดียหนาวมากแล้วก็
จนถึงมีนามันนะ
คนเขามีเป็นระดับชั้นนะคะ
อืม
อืม
ระดับชั้นทางนู้นเขามีระดับชั้นแล้วแบบคนที่จนเลยก็บ่มีแล้วก็หนาวนี่มัน หนาวสุดขั้วหัวใจเหมือนกันค่ะ
อืม
ก็เลยจะเป็น
ครับเดี๋ยวจะลองประสานงานดูใช่
เผื่อเนาะเผื่อบุญมาถึงก็
ครับ
ใช่
จะได้ร่วมบุญกันทำบุญแห่ง
ใช่ใช่
นะคะ
ใช่
เพราะว่าเด็กๆต้อง100กว่านะคะเนาะ
ใช่ใช่
แค่ห้องน้ำนี่ก็โห พอแล้วห้องน้ำเพราะว่า
กับห้องน้ำเก่าก่อนเนี่ยผมเพิ่งได้รับบริจาคจากพระอาจารย์นะครับสะพานบุญมาสร้างเพิ่มถึง
อืมโอสาธุ
สาธุ
4 ห้อง
โอ้ค่ะ
นะครับ ก่อนก็ขาดแคลนเนาะ
ช่วงพายุอย่างก็โยกคืนอย่างสักอย่าง
อื
ช่วยกันมีพระอาจารย์ที่อยู่ แม่แพนเมืองแพน
อ๋ออันนี้มันสี่ประตูนะมันแคบเนาะ
ครับ
ไปแล้วนะครับ แม่ออกใช่ไหม
แม่ออก
แม่ออกเนาะ
โรงเรียนบ้านแม่ออก
โรงเรียนบ้านแม่ออก หลังกว่า นี่นะจ๊ะ
เช่นเหลือกอะครับ หมดพอดีเนาะ
มีเหลืออยู่หน่อยหนึ่งค่ะ
เอาครับผม เดี๋ยวอยู่
อ๋อ
น่า
นิดนึงครับอ๋อนี่นะ
จะต่อ
นี่ครับได้อยู่
อ๋อ เดี๋ยวผมจะได้มัดแบบนี้ไป
อ่ะเดี๋ยวผมวัดให้
โอ้ยทะเบียนรถ 9504ของเรา9503
เออ
อ๋อ
รถบุญเนาะ
ไหนดูหน่อยสิ
นะคะ
เออเนาะ
เปลี่ยนตัวท้ายตัวเดียว เนี่ยมีการบอก
<laughs>
บอเล่นหวยใต้ดินนะ
ครับ
เลย
เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยมา
ครับ
โยมนายจะไปส่งด้วย
<laughs> โอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ต้องขอไปหน่อยละไว้นะครับ
แน่
ยูทูบบ้านธรรมะเนาะ
ค่ะธรรมะเส้นทางธรรมเข้าไปดูได้
สาธุ สาธุสาธุ
ถ่ายรูปแม่กับหนูและกับพระอาจารย์
อ๋อ
ได้
แล้วผอด้วยพี่อย่างงู้น
มา